ครับเอามาตามพระเอกเยอะพระเอกพระเอกคนแต่งหนาอยู่นี่แหละครับ พระเอกคนกำลังขึ้นหนาอยู่ พระเอกครับ FC เพิ่นเอา อาหารสิงโตมาให้ แม่นครับอาหารสิงโต มีมีซอยจุ มีลาบ มีหม่ำมีแหนมครับ
เริ่มเลยเริ่มแล้วบ่ครับนี่
ฮะ
เริ่มแล้วบ่
เรียบร้อยครับเริ่มแล้วครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมย่างไปเด้อ
โอเคโอเคไปนะครับ ไปวันไหนอีหลาอีหลาไปปะ โอเคโอเคโอ้ยหนากับพ่ท่านได้ล่างหามึง น้ำกับพ่ท่านอาบ ไปเด้อ อีกสิบนาทีเด้อ โอเคครับ สวัสดีครับมื้อนี้ครับก็หลังเครื่องปั่นเฮาคือเก่าครับพี่น้อง มี FC เอา เห็นเนาเฮ็ดกับเขาวดีครับ FC เพิ่นก็เอา ของมาให้เฮ็ดนะครับเอาวัตถุดิบมานะครับตอนนี้ทางผู้ใหญ่บ้านเราก็จัดการแล้วครับ ทีมงานเฮาลงเวทีลงหยังก็เรียบร้อยอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยพร้อม ผู้ใหญ่บ้านเราก็หนึ่งเขาหนึ่งหน้าหนึ่งน้ำวัตถุดิบเขาก็จัดการเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ้งมื้อนี้มื้อนี้มีวัตถุดิบยังครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่ยายมื้อนี้ได้กินอะไรมื้อเนี่ย
ครับวันนี้มีเมนูสองอย่างครับ
ครับ
ต้มใส่หมู
ใส่หมูครับพี่น้องปลาเต็มหม้อเลย
ครับ แล้วก็อูหมอครับอูหมอ
เที่ยงอู้หม้อ
อูหมอมันสิมีปรากฏกับประหลาดครับผม
ปลารสกับปลาลาดอู้หม้อ
ครับผมป้อน บ้านกดปรากฏกับประหลาดครับ
อ๋อปรากฏ
อันมันเลยเห็ดน้อยๆเข้ม
มื้อนี้จะย่างไก่หม้อแล้วมื้อเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันอีกความอีกเด้อ
โมเมนต์โมเมนต์ มันนี้บริตัวให้หน้า
โอ้ มือวานนี่อ้อมหอยอ้อมหอยความ มื้อนี้จะว่าย่างไก่ได้มื้อนี้จะย่างไก่ได้
ผู้ใดอยากใกล้เราดิเครียดเลย
นี่ครับ ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยว เอาอีกแล้วเขาก็จะพระเอกมื้อนี้ว่าจะไม่แก้มน้ำขึ้นครับพระเอกครับ นี่ครับ
เอานี่ไปเห็นนี่ไหนบุเนี่ยนี่ไหม โอ้ย
อันนี้แหนมของฝากแล้วพี่น้อง แหนม ซอยจุครับ อืมอันนี้ต้มใส่ครับต้มใส่หมู อันนี้ลาบก้อยครับ
กินคักๆไหมเนี่ยแต่พอย
โอ้โบกยังไง
โอ้ยอย่าทายอย่าทาย
มันเตียงวะเนี่ย
เอา
ว่าไงอ่าเมื่อบ่ไทยไม่ยิ้มใส่กล้องอีก บ่ไทยไม่ยิ้มใส่กล้องอีก ขนาดอย่าไทยอย่าไทยพะนะ
บ่มากินแล้ว
มือฟันไหม
ฟาดกับพี่น้อยแล้ว
พักว่ามือฟัน
ได้แล้วป้าบอกซื้อแล้วเถอะ
โอ้พยาบาลเอาไหม <laughs> คำรามมาแก
ก็ต้มใส่เลย
โว้ย
เปื่อยดีแต่ว่า
แต่จะพูดพูดพูดหรอการที่ตัวกันได อยากรับหลาย
บอกเรื่อยๆตาเขา พอถึงแล้ว เขาบอกอยู่ พ่อสองเอาไป
มาแล้วปะเนี่ย เอาก็มาปิดหัวนมเนี่ย <laughs> อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิอ่านกินนะ นี่ครับ มาหอดจอดถึงแล้ว
ครับผม
เบ ย
เอาเด้อครับ คือเก่าเหรอครับ อันอยากเห็นผมกันคือมานี่ครับ พวกหลังเครื่องปั้น
จวดที่เขาครับ
ที่นี่ที่เดิม โอ้คือเฮียแตกแทบป๋า ขอบคุณแฟนคลับ FC ครับที่กรุณาซื้อข้าวเขากับน้ำมาให้ทีมงานครับ นี่แหละครับ ได้อยากได้กินครับ
เอาไหม จวด
สวัสดีครับ คือเก่าครับมื้อนี้มานั่งกินข้าวกับทีมงานสตาฟคอนไว้เพิ่นครับมื้อนี้ ขอบคุณ
ทีมงาน ทีมงานตัดอ้อย
ขอบคุณก้อยจุขอบคุณกับข้าวหลายอย่างหลายมื้อนี้ ขอบคุณพี่ๆน้องๆ
สายจั่วก็ได้กินน้ำตลอดครับครับ
ผม
โอ้ย
อันอยากเห็นกะ ละ
ไปกินไปเลยครับเอา
มันแจ้งตัวรถบัสจังไหนมันมาทันวะ
พ่อแม่ที่เราเนี่ยนะพ่อ
เออพี่แก้ว
ซอยจุซอยจุ ฝากสำหรับด้วยครับเด้อถ้ามีวัตถุดิบยังกะ หลังเครื่องครัวเครื่องปั้นนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเทียนให้กินแซ่บๆอยากให้เขาได้กินยังมานะครับแม่นบ่ คุยบ้าน
แม่นครับ เดี๋ยวจัดให้
คุยบ้านแล้วจัดให้อยู่แล้วครับเนี่ยครับเนี่ยครับ ถ้ามีวัตถุดิบมา
อันช่วงนี้
อ่าครับเอามาเลยครัวหลังเครื่องปั้น
น้ำมันออกครับ น้ำมันไป
แต่มันไฟเริ่มบอกแล้วอ่อนจะเลิกเกิน เออเอิ้นมาก็ได้ครับบ้านอยู่หม่องไหนไปเรียนอยู่หม่องไหนเดี๋ยวเขาจัดไหนครับ
ขอบคุณ FC สายมึงเลยเด้อสายมึงเลยเพราะว่ามึงเลยพ่อนเพราะว่าทางครับ
อ่า
ติดตาม ช่องของ อิหยังล่ะ
ชาแนล
ตันบอด
เออท่านมาคำพูนเราไม่ละกินหอยหลังละ ใส่น้ำสกุลคำพูนแล้วครับ นี่ ขอครัวเฮากับให้เขาแล้วครับ อันนี้ FC เพิ่นเอามาให้มีเพิ่นเอาซอยจุเอาแหนม ลาบเอาลาบก้อยมาให้ครับ มีต้มใส่หมู
เหลือปลาเผาเหลือปลาเผาเดี๋ยวผมยังไม่เอา
ก้อยหมู ปลาเผา
ครับ
โอ้ยเสากินก่อนเนาะ
นั่นมาแล้วแวะกลับอ่ะ
FC บ่ต้องการมาอย่างนั้นจากเบิ้งแต่พระเอกกินเขาวอย่างเดียวขอมา จัดไหนครับ ช่องเขาว่าต้องเบิ่งอย่างนี้
สำหรับผมนี่ก็กินพวกอาหารทาน ลาวเด้อน้อง
ขอมาลดไป
อ้าวผู้ใดสิสนับสนุน
มามึงกล่องด้วยกัน
สนับสนุน อันนี้ยังเด้อเมียผมมีครับ
เออไม่ได้ไร
แฟนครับอยากสนับสนุนนะต้มเด้อครับนี่ครับก่อน
โอ้ยแล้ว
หรือว่าสิ ก็ได้ครับขอพระลุ่มไง ขอบคุณครับ
คนล้มยวัดมันบอกคนคนมันบอกนี่ว่าล่ะ
ที่สามนะครับ ถ้าผู้ใดอยากให้ติดต่อมาแอดมินนี่ก็ได้ติดมาทางผม
นี่ยังไงกันเนาะ ครับ ครับ โอเค
ให้ย่อดากเด้
ตอนนี้เงี้ยแต่ละ
ดากดม ให้ก็ซื้อเลขพี่น้องที่ คนนี้ให้เอาไข่ห้อยนะ
เห็นมือไหน
ได้ลงพร้อมผมก็สิว่าแตกซะนี่ ยังบ่เมียตัวนี้ เอาเด้อ
อยากขึ้นรถเลย
เอาปันเสยนี่เด้อ หรือมันบ่คือถึงเลข
ไปจะ
เอาเด้อครับเด้อ
คือกูแต่ กูเอฟซีแล้วเนี่ย
กำลัง ผู้ใดอยู่แถวนี้อยู่นี่ไปสิน ไอ้บ่รู้น้อยเอาเพิ่น เป็นได้
เงี้ยยัง
ละ สม สมก็สมแล้วตอนนี้ อย่าเลือกครับ
เอาครับ บ่หัวมันว่า
ได้แค่เรื่องกับน้อยครับ แม่นเบาเบาเป็นแน่
อืม
ฮ้อนเอานาฮ้อน
มันก็อยู่เลย
อันนั้นว่า
นะครับ
บ่ได้ แล้ว พี่เลี้ยว ผมก็ได้ผมก็ได้
ครับว้าว
ขอหน่อยเดียวขอหน่อยเดียว ผมก็ได้
จอดีแล้วจอดีแล้วโอกาสจอดีแล้ว
ออกไปว่าบ่ได้โกแต่ว่าให้คิด
แต่ขอลองไว้เด้อไม่ได้ขอดอกแต่ขอลอง
ครับ ทั้งกินทั้งปาดเนื้อพี่น้องเอ้ย
อ่อน อ่อนล้าหลายพี่น้องเลยตอนเนี้ย ทีมงานเรา
คือพระเอกบ่ได้คือพระเอกวงอื่นนี่พระเอกหนึ่งโตน้ำกลางดินกินกลางไส้ครับผม นั่นล่ะผมสิยุ่งที่ล่ะครับ
เมามาแล้วก็นอนกินแหละพระเอกว่าที่ทานรถหัวเจ้าหรอ
ล้างล้างมือเหี่ยวใส่หัวรอดรอด อันนั้นที่ใส่เก่าเศร้าแล้ว
บาด ซอยจูวะ นี่นักเอกเขา นี่แม่ เพิ่นเอาซอยจูมาฝากไหม
ว่างครับพี่น้อง
พวกใครมาใส่ดอก
แต่ว่า
เอฟซีเห็นหน้าหนาเนี่ยแหละ
หวังว่าสิเปอร์เซ็นต์สิได้พัดลมแล้วล่ะ ผมมีแรงหอน
งานอยู่ ยังไม่กันตอนเนี้ย
คนละหอนหรอครับ เอาตามนี้ล่ะพี่น้อง
อ่าโอเคครับ
บ่ได้บอกเด้อฝากไว้อีกคิด
วันละนิดวันละหน่อยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับเขา
ขอบคุณครั บขอบคุณครับเขาหลายๆเด้อครับหลายอย่างหลายแนวครับก็จะเป็นซอยจุ
แมนร้อยชูครับ
ปลาเผา ต่างๆนานาที่ค้นหามาเติมกัน
แมนครับ
สนับสนุนได้ครับ หันมาบ่ได้กับมาอันนี้บอกบอกให้คิด โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณหลายๆครับอย่าถือซาเด้อครับผมแต่ว่าพัดลมเอาคือเอาคือเขาไม่ได้ว่าเล่น
ขอบคุณหลายๆครับ
นั่น
เผากลับมาแล้วครับพี่น้อง ถอดเสียเนี่ย ไปแล้ว นี่ครับเผา จากทีมงานครับผม แจ๋วแจ๋ว
ปลาเผานะครับ
เอาคือฝ่าลูกจะด้วยนะ อย่าเอฟซีเห็นหัวนมเนาะ
ย่านครับย่านแบนมากกว่า
เรื่องของเรื่องอ่ะย่านช่องเสียงเสียงเปลี่ยนนะ นี่ครับนี่ เพื่อนเอาไป บทสุดท้ายเอา จวดต่อ จวดต่อจวดต่อ ซอยจู ลาบแล้ว ขอบคุณ FC แล้วเด้อต่อครับไปกิน